ครับครับวันนี้นะครับ อำเภอหนองบุญมากครับนครราชสีมานะครับเนาะ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ หลังจากพิธี สงฆ์ในช่วงเช้านะครับตอนนี้ก็จะ ร่วมใส่บาตรนะครับเนาะข้าวสารอาหารแห้งนะครับเนาะแก่พระสงฆ์
เอาทุกคนเอามาบ่ใช่นี่แหละก็เลยไม่เอามา ตัวว่าเอามาสุดก่อนของเฮ้ยบ่เห็นได้
อยู่ใกล้ๆผู้ใหญ่เราก็บอกอยู่ใกล้ผู้ใหญ่มาไม่กัด <laughs> ผู้ใหญ่
ที่นี่ก็เลยไม่เอามาไงเนาะจับแล้วก็เลยเอาวางไว้คืน
เดี๋ยวพามากับไป
ก็นั่นแล้ว
ยืนเตลิดเลย
ต้องติดป้ายชื่อไหม
วันที่ 28 กรกฎาคมของทุกปีนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้า
เพราะไอ้ป้ายฐาน
อยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 10
บ่ได้บอกเขาแม่ถ้าได้รับป้าเนาะ
ที่ด่านไหนนี่ ด่านนี้ให้ด่านนี้ เดี๋ยวดูก่อนดูป้ายชื่อเขาก่อน ป้ายชื่อที่ด่านนี้ที่ด่านนี้ป้ายชื่อ เพราะว่า แถบอยู่นี่ป้ายชื่ออยู่นู่น
ใส่ตัวหลวงพ่อกับ
ป๊าด คือหลายถึงเงิน
หลวงพ่อ
แขนแอกแอกอยู่ในกระเป๋า ว่าเงินแขนแอกแอกอยู่ในกระเป๋า
เงินเหรียญก็บ่ได้นี่
ว่าเงิน
ตอนนี้ต้องใช้ประหยัด
นี่ยะมาอยู่ในกระเป๋าแขนแอกแอกอยู่นี่
ราคาเขายิงมา
<laughs> เตรียมพร้อมบ่
เออหลวงพ่อเขาบ่ให้ใส่เขาบอก
โอ้ยเนาะ
เขายิงมาเขาได้
เออแม่นแล้วเนาะ
130 เมตรนี่เขาบอกแล้วว่าอำเภอ อันนั้นโอ้130เขาบอกว่า อำเภอใน นครราชสีมาหลาย
ของเรานี่สีแดง
อีสานตอน
ของเราสีแดงน้องกีน้องบุญมากนี่สีแดง
จะบ่ต้องสีหยังดอกเขายิงมั่วปะนั่น
โชคชัย โชคชัยโคราชนั่นสีเหลือง
บ่ต้องไปกาดอกเขายิงมั่วปะนั่น สาธุเด้อลงก็ลงโม11ตุลาก่อนโม
ว้าย มันเลยมันเลยมันเลย ความแรงมันเลย
มันบ่เลยดอกเด้อถ้ามันยิงมาถึง
พอดีเลยเนาะ
บน เขาทางไหนนี่ เขาทางไหน
จะได้ไป
เขาอยู่นี่ล่ะ ซุ่มนี่เขาก็เดมือมาใส่
หลายองค์อยู่ดอก
เดมือมา
สาธุ
มีคนถือพานอยู่ใช่ไหม มีเราสามคน มีพี่แดงมีคนสวยแล้วก็ผม พี่แดง
เจตนา
หนามาไปตกใจกัน
อืม
ผมกำลังจะไปเห็นผมมานั่งอยู่แล้วก็เลยใส่บาตรก่อน
อืม
สำเนียงไม่คือเขาน่ะนะ เสียงก็คือเขา สำเนียงคือคนบ้านเองเสีย คนน้องดังต้องพูดอย่างนั้นนี่เว้ย
สาธุ
เดี๋ยวผมขยับใส่บาตร
ยังหมดสิ
ยังครับ หลวงพ่อนิมนต์ครับหลวงพ่อนิมนต์
ใส่เสื้อต้องใส่เสื้อ
พยายามหลวงพ่อ
เห็นเลย
นิมนต์นั่นนี่ครับหลวงพ่อนิมนต์นั่นนี่ครับ หลวงพ่อนิมนต์นั่นนี่ครับ
สาย เหรียญนี่มีด้วยนี่ต้องรับตอนไหนหรอ วันใหม่
สายนี่เนาะ
เนี่ยกล่องสีอะไร กล่องสีอะไรต้องไปหาดูกล่อง เนี่ย
แสดงว่าจะไปเป็นอะไรที่
เออรับอย่างเดียวจะไปหมดเลยทุกอย่าง
ไหนกำนันอยู่ไหนล่ะ กำนันเขาไหนเขานี้ไหมล่ะ
ไปถวายแล้ว
อ๋อ
ถวายปัจจัยด้วยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอคนมาช่วยแพ็คนะเด้อแพ็คของนะเด้อเดี๋ยวไปมอบอบตสัก9 โมงพบกันผู้ใหญ่ก็ผู้ช่วยก็กวางก็ไปช่วยแพ็คของไปเด้อที่ได้แยก
ก็ไหนก็อบตเลยนะ
ใช่จะได้คุยกันนะว่าของเราจะไปไหนสรุปกันก่อนหนึ่งอ่ะต้องอยู่ในตำบลบ้างแหละ ของจะไปไหม ใครจะไปใครไปต้องคุยกันก่อน
แบ่งชุดในตำบลด้วยเดี๋ยวเนาะเพราะว่าในหมู่บ้านเองก็มีไหมล่ะ
เสี่ยง
มี
เยอะ เราพลาดปัญหาผมไม่อยากรับผิดชอบ ใครไปผมไปได้แต่ว่าผม ไม่อยากพาไปเพราะว่ายังมันใกล้ๆก็ไปเขาลงพื้นที่ก่อนมันออกเป็นล็อกเป่าพอเอามาหน่อยนะระเบิดตามหลัง มันพลาดมามันจะไม่ไหวไง
ในส่วนที่ว่าเขานั่นผมไปดีกว่าเรา
ใช่หรือเราจะไปมอบที่
เราไปจุดกระสุนเลย
หรือเราจะเอาไว้ที่ตำบลไหมเดี๋ยวมาคุยกันก่อนแต่ว่าชาวบ้านจะว่ายังไงเราต้องมีประเด็นให้เขาด้วย
อืม
ตอนนี้ว่าอยากกักไว้ เราคุยกันที่นี่ มันไม่ใช่แค่อย่างนั้นตอนนี้ในระดับอำเภอเนี่ยตอนนี้มาผมคาดว่าประมาณพัน ตอนนี้ประมาณจะพัน แนะนำมาตรการก่อน โอ้มาเพื่อ
คนเยอะอยู่ครับ หัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นครับ
เพราะว่าน้ำ บ้านไหนที่มีโรงน้ำมากรอกได้เลย อย่างบ้านผมเอามากรอกเลยหาขวดมาเลยเขา เอาเท่าไหร่ได้ น้ำดื่มเราสามารถ ได้ น้ำมากรอก เราจะคุย เราจะโอกาส คุยพรุ่งนี้9 โมง คุยกันมีอะไร แล้วเราจะคุยกันก่อนเพราะว่าชาวบ้านมากับเราเราจะ ไปใครจะไป แต่ผมไปได้ผมก็ไปผมไม่ว่างไปก็ไปแต่จริงๆไม่อยากไปหรอกแต่ว่าไม่อยากไปหลาย ความเสี่ยงมันเยอะ เพราะว่า ใกล้ ใกล้
ใส่บาตรนะครับใส่บาตรพระสงฆ์ไปที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ครับฝากกดติดตามช่อง Song ชาแนลไว้ด้วยครับสวัสดีครับ